เฮ้ยฟังทางนี้ นี่คือ10สัญญาณที่ชี้ว่าคุณฉลาดกว่าที่คุณคิด เราทุกคนต่างมีช่วงเวลาที่รู้สึกแย่แล้วก็เริ่มสงสัยในความสามารถของตัวเอง ความรู้สึกเหล่านี้เริ่มก่อตัวสมัยเรียนเมื่อคุณแก้โจทย์เลขไม่ได้ กดไลค์ถ้าคุณก็แก้โจทย์พวกนั้นไม่ได้เหมือนกัน และอาจกลับมาเป็นอีกครั้งเมื่อคุณเป็นผู้ใหญ่ ชีวิตสดใสมีข่าวดีจะมาบอกว่าคุณเนี่ยฉลาดกว่าที่คุณคิด นี่คือสัญญาณต่างๆที่คุณอาจมองข้าม หรือแม้แต่มองว่าแปลก ซึ่งสามารถบ่งบอกถึงความปราดเปรื่องของคนคนหนึ่งได้ สัญญาณเหล่านี้ได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้ว ดังนั้นถ้าคุณรู้สึกว่ามีสัญญาณข้อไหนตรงกับตัวคุณ คุณก็สามารถเรียกตัวเองว่าอัจฉริยะได้เลย 10. คุณรู้ดีว่ามีอีกหลายสิ่งที่คุณยังไม่รู้ แม้จะฟังดูย้อนแย้ง แต่อัจฉริยะที่แท้จริงจะยอมรับแต่โดยดีว่ามีอีกหลายสิ่งที่พวกเขายังไม่รู้ คุณอาจมีพรสวรรค์ในการประพันธ์ หรือพรสวรรค์ทางดนตรีเท่าวิวัลดี แต่กลับไม่เก่งฟิสิกส์เอาซะเลยหนำซ้ำแม้กระทั่งในเรื่องที่คุณถนัด คุณก็ยังคงมีบางอย่างที่ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับมัน หากคุณสามารถยืดอกยอมรับพูดว่าฉันไม่รู้ แทนที่จะพึมพำว่า ใช่ ฉันคิดว่าฉันรู้นะ แล้วค้นคว้าข้อมูลอย่างบ้าคลั่ง นั่นก็แสดงว่าคุณเป็นคนฉลาด แนวคิดนี้ได้รับการสนับสนุนทางวิทยาศาสตร์ จัสติน ครูเกอร์ และเดวิด ดันนิง ทำการทดสอบกลุ่มนักศึกษาปริญญาตรีของมหาวิทยาลัยคอร์เนล และเผยแพร่ผลงานการวิจัยของพวกเขาในวารสารบุคลิกภาพและจิตวิทยาสังคม ในปี 1999 พวกเขาขอให้นักศึกษาคาดเดาคะแนนของตัวเอง หลังจากผ่านการทดสอบในเรื่องอารมณ์ขัน การใช้เหตุผลเชิงตรรกะ และไวยากรณ์ภาษาอังกฤษ ผลลัพธ์ของคนที่มั่นใจ 100% ว่าตัวเองทำได้ดีออกมาแย่กว่าคนที่วิเคราะห์และเห็นข้อผิดพลาดของตัวเอง 9. คุณใส่เสื้อผ้าแบบเดิมซ้ำๆทุกวัน คุณเคยสังเกตไหมว่ามาร์ค ซักเกอร์เบิร์กมักปรากฏตัวตามที่สาธารณะในเสื้อยืดสีเทาตัวเดิมเสมอ เราคงไม่คิดว่าเขาไม่มีเงินพอที่จะขอคำแนะนำด้านแฟชั่น หรือจัดสไตล์การแต่งตัว คำอธิบายที่เป็นไปได้สำหรับการยึดติดการแต่งตัวแบบเดิมๆ ก็คือการเป็นอัจฉริยะ นักจิตวิทยาชื่อโอลิเวอร์ เบอร์คีแมน ได้ทำการวิจัยอย่างจริงจังเกี่ยวกับวิถีชีวิตของเหล่าอัจฉริยะเบอร์ต้นๆของโลก เขาสรุปว่าคนที่ฉลาดมักจะเก็บสติปัญญาไว้ใช้กับสิ่งที่สำคัญกว่า เว้นแต่ว่าคนฉลาดเหล่านั้นจะเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์หรือเลดี้กาก้า แน่นอนว่าเราไม่ได้สนับสนุนให้คุณไม่สนใจแฟชั่นเพื่อปลูกความเป็นอัจฉริยะในตัวคุณนะ แต่การศึกษานี้สมเหตุสมผล สิ่งประดิษฐ์อันแสนชาญฉลาด หรืองานเขียนที่ยอดเยี่ยมบางงานสามารถสร้างขึ้นได้ในช่วงเวลาที่คุณหมดไปกับการเลือกชุดที่ใช่ ดังนั้นต่อไปเมื่อคุณเห็นเพื่อนร่วมงานที่แต่งตัวเห่ยๆ ก็อย่าไปตำหนิเขาที่ใส่เสื้อคอเต่าสีเทาแบบเดิมทุกวันไปเลย 8. คุณรู้ว่าคนอื่นคิดอะไร คุณไม่ได้มีพลังจิต แต่ก็มีลางบางอย่างบอกให้คุณรู้ เมื่อคุณคุยกับใครสักคนแล้วเขาหาคำเหมาะๆไม่ได้ หรือพยายามพูดต่อไปเรื่อยๆ คุณรู้ว่าเขาจะพูดว่าอะไร แล้วก็ช่วยพวกเขาให้จบประโยคได้ใช่ไหม ถ้าคุณทำได้คุณอาจเป็นอัจฉริยะ ความสามารถในการเข้าใจอารมณ์ของผู้อื่น เป็นสัญญาณของความฉลาดทางอารมณ์ที่เป็นเลิศ หากคุณเป็นคนฉลาดทางอารมณ์ คุณจะรักการพบปะผู้คนและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ตามที่แดเนียล โกลแมน นักจิตวิทยาและนักเขียนเจ้าของผลงานเรื่องการมีสมาธิ แรงขับเคลื่อนแห่งความเป็นเลิศที่ซ่อนอยู่ได้เขียนไว้ ผู้ที่ใส่ใจผู้อื่นและเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่นได้เป็นอย่างดี มักจะประสบความสำเร็จในชีวิต แท้จริงแล้วการเข้าใจความเจ็บปวดของผู้อื่น ช่วยให้คุณเข้าใจชีวิตดีขึ้น มันทำให้คุณใช้ชีวิตได้เป็นอย่างดี คุณสามารถเรียนรู้จากความผิดพลาดของผู้อื่นได้ โดยที่คุณไม่ต้องพลาดเอง ฉลาดใช่ไหมล่ะ 7. คุณสามารถควบคุมตัวเองได้เป็นอย่างดี ความสามารถในการควบคุมสัญชาตญาณคือสิ่งที่ทำให้มนุษย์แตกต่างจากสัตว์ แต่อัจฉริยะนำหน้าไปไกลกว่านั้น พวกเขาสามารถเอาชนะและควบคุมแรงกระตุ้นต่างๆที่พวกเขามีได้ หากคุณสามารถวางแผนและบรรลุเป้าหมายได้โดยไม่เสียสมาธิ แสดงว่าคุณฉลาดกว่าที่คุณคิด คุณทำได้แม้กระทั่งการหลีกเลี่ยงปัญหาด้วยการคาดเดาผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ของการกระทำต่างๆ กลุ่มนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเยล มหาวิทยาลัยพรินสตัน และมหาวิทยาลัยมินนิโซตา และสถาบันการศึกษาอื่นๆ ได้ทดสอบคนกลุ่มหนึ่งในปี 2008 พวกเขาเสนอให้ผู้เข้าร่วมการทดลองเลือกว่าจะรับเงินทันทีหรือรับเงินในภายหลัง คนที่เลือกจะรอและรับเงินจำนวนมากกว่าในภายหลังได้คะแนนการทดสอบทางสติปัญญาที่สูงกว่า แสดงให้เห็นว่าคนที่ไม่หวาดหวั่นและสามารถควบคุมตัวเอง รวมถึงควบคุมการใช้จ่ายของตัวเองได้นั้น ฉลาดกว่าคนที่มองการวางแผนเป็นเรื่องยาก 6. ตาของคุณเป็นสีฟ้า ดวงตาสีฟ้านั้นดูลึกซึ้งแล้วก็จริงใจ หรือบางครั้งก็เฉียบแหลม ลองนึกถึงเอลซ่าจากเรื่อง Frozen คุณจะ Let it go ไหม ตาสีฟ้าเหล่านี้มีอะไรที่มากกว่าความงดงามอันแสนเยือกเย็น และนักวิทยาศาสตร์ชาวอเมริกันก็ให้ความสนใจในธรรมชาติของผู้ที่มีตาสีฟ้ามาเป็นเวลานานแล้ว นักวิทยาศาสตร์หลายคนเชื่อว่าดวงตาสีฟ้าเป็นสัญลักษณ์ของความอัจฉริยะตามธรรมชาติ ศาสตราจารย์กิตติคุณแห่งมหาวิทยาลัยลุยส์วิลล์ โจแอน โรเว ได้สรุปว่ามนุษย์และสัตว์ที่มีตาสีอ่อนสามารถทำสิ่งต่างๆสำเร็จในแบบของตัวเองได้ดีกว่าสิ่งมีชีวิตที่มีตาสีเข้ม การที่คุณสามารถทำสิ่งต่างๆสำเร็จในแบบของตัวเองได้เป็นอย่างดี หมายความว่าคุณมักใส่ใจในทุกรายละเอียด ซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้ไม่สำคัญสำหรับการทำงานที่เกี่ยวข้องกับคำพูดและตัวเลขหรอกหรอ ถ้าคุณมีตาสีเข้มก็ไม่ต้องอารมณ์เสียไป การศึกษาเดียวกันบอกว่าคุณเก่งในเรื่องต่างๆที่ต้องการการตอบสนองในทันที เนื่องจากปฏิกิริยาตอบสนองของคุณนั้นไวมาก นอกจากนี้เราก็ยังมีสัญญาณของอัจฉริยะอีกมากมายที่คุณจะพบได้ในตัวคุณ 5. คุณชอบทานช็อกโกแลตเป็นชีวิตจิตใจ ดร.ฟรานซ์ เมสเซอร์ลีผู้ที่มีแนวโน้มว่าจะเป็นคนที่ชอบช็อกโกแลตเป็นชีวิตจิตใจมากที่สุดได้ตีพิมพ์ผลการศึกษาของเขาในวารสารการแพทย์นิวอิงแลนด์เขาพยายามเชื่อมโยงอัจฉริยะผู้ชนะรางวัลโนเบลกับผู้คน10 ล้านคนด้วยปริมาณช็อกโกแลตที่บริโภคในบางประเทศและเขาก็พบว่าประเทศสวิตเซอร์แลนด์ดินแดนแห่งช็อกโกแลตและชีสได้อันดับสูงมากในการจัดอันดับนี้อย่างไม่น่าประหลาดใจประเทศสวีเดนเดนมาร์กและนอร์เวย์ก็ได้อันดับที่ดีเช่นกัน แม้ว่าหลายคนจะพบว่าผลการศึกษานี้มีข้อถกเถียงอยู่มากแต่เราก็ยังอยากที่จะเชื่อข้อสันนิษฐานนี้เพราะเราชอบทานช็อกโกแลตมากยิ่งไปกว่านั้นช็อกโกแลตยังช่วยกระตุ้นกิจกรรมทางปัญญาของคุณและถ้าคุณชอบทานช็อกโกแลตและทานมันในปริมาณที่เหมาะสมช็อกโกแลตก็จะไม่ส่งผลเสียใดๆต่อคุณจำสิ่งที่แมเวสพูดเอาไว้สิ่งดีๆที่ได้รับมากเกินไปก็จะกลายเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมฉันแน่ใจว่าเธอกำลังพูดถึงช็อกโกแลต 4. เมื่อคุณอารมณ์เสียคุณรู้ว่าอะไรกวนใจคุณ เราทุกคนต่างมีวันที่ทุกอย่างไม่เป็นดั่งใจอย่างเช่นต้องดื่มกาแฟที่รสชาติไม่ค่อยดีเท่าไหร่แสงแดดที่ส่องเข้ามาจนน่ารำคาญและถ้ามีคนถามคุณว่าคุณหงุดหงิดเรื่องอะไรคุณก็แค่อยากตะโกนใส่พวกเขากลับไปแม้แต่อัจฉริยะก็ยังอารมณ์เสียในบางครั้งจริงๆแล้วก็หลายครั้งแต่พวกเขารู้ดีว่าอะไรที่กวนใจพวกเขาทำให้พวกเขามีโอกาสที่จะแก้ปัญหาและเดินหน้าต่อใช่อัจฉริยะจะไม่ยึดติดกับอดีตและพวกเขาไม่โทษใครหรืออะไรรอบตัวว่าทำให้เขาเศร้านักจิตวิทยาแดเนียล โกเลแมนอธิบายว่าอัจฉริยะที่แท้จริงไม่เพียงแต่แก้ปัญหาได้เท่านั้นแต่ยังต้องรับรู้อารมณ์ความรู้สึกที่เขามีและไม่เพิกเฉยต่ออารมณ์เหล่านั้นปัญญาที่ปราศจากอารมณ์และความโกรธที่คอยกวนใจอยู่ตลอดเวลามักจะสร้างสรรค์สิ่งที่โดดเด่นออกมา 3. คุณคุยกับตัวเอง คุณล้อฉันเล่นใช่ไหมฉันเคยคิดว่าการคุยกับตัวเองเนี่ยเป็นสัญญาณของการเสียสติไม่ใช่สัญญาณของการเป็นอัจฉริยะปรากฏว่าตรงกันข้ามนักจิตวิทยาแดเนียล สวิกลีและแกรี่ ลับยานได้ทำการศึกษาเรื่องนี้ไว้ทั้งหมดการคุยกับตัวเองช่วยให้เราแยกแยะความคิดที่สำคัญออกจากสิ่งที่ไร้ประโยชน์ที่เข้ามาในจิตใจของเราได้มันเป็นวิธีการเลือกเฉพาะความคิดบางอย่างที่อาจเป็นความคิดที่เฉียบแหลมการฟังเสียงของตัวคุณเองจะช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองได้มากขึ้นบางทีอาจเป็นการคุยกับตัวเองที่ช่วยให้อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์กลายเป็นหนึ่งในผู้ที่มีสติปัญญาเฉียบแหลมที่สุดตลอดกาลใช่แล้วไอน์สไตน์เองก็เคยพูดกับตัวเองซ้ำไปซ้ำมา 2. คุณไม่สามารถทนต่อเสียงรบกวนรอบข้างได้ หากคุณอยากซื้อตั๋วเที่ยวเดียวไปบาร์เดโบสให้เพื่อนบ้านที่คอยส่งเสียงดังคุณก็ไม่ใช่คนเลวร้ายแต่ว่าเป็นคนฉลาดมากๆต่างหากเสียงเพลงดังๆและเสียงเจาะย่อมทำให้ทุกคนรำคาญแต่เรากำลังพูดถึงเสียงกระทืบเสียงหัวเราะและการพูดเสียงดังการศึกษาที่ดำเนินการโดยมหาวิทยาลัยนอร์ทเวสเทิร์นระบุว่าอัจฉริยะไม่ชอบเสียงรบกวนใดๆทั้งสิ้นเพราะมันทำให้เขาเสียสมาธิกับประเด็นสำคัญ ชาร์ลส์ ดาร์วิน แอนตัน เชคอฟ และนักเขียนนวนิยายชื่อดัง มาร์เซล พรูส พยายามป้องกันเสียงต่างๆในที่ทำงานของพวกเขาเป็นพิเศษ และสวมที่อุดหูเมื่อกำลังทำงาน 1. ลายมือคุณไม่เป็นระเบียบ คราวหน้าถ้ามีคนมาวิจารณ์ลายมือของคุณ ให้คุณพยักหน้าแล้วพูดไปว่าคุณไม่เข้าใจหรอก แล้วรู้สึกถึงชัยชนะในใจได้เลย ลายมือที่ไม่เป็นระเบียบเป็นหนึ่งในสัญญาณของอัจฉริยะ ความผิดปกติเชิงสร้างสรรค์เป็นแนวคิดที่ตั้งขึ้นมานานแล้ว และยังมีงานวิจัยที่อ้างว่ามันเป็นเหมือนเชื้อเพลิงอย่างหนึ่งสำหรับผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์ ผลการวิจัยที่ดำเนินการโดยแคทลีน วอลส์และทีมงานของเธอได้รับการตีพิมพ์ในวารสารวิทยาศาสตร์จิตวิทยาว่าการเขียนด้วยลายมือที่ไม่เป็นระเบียบ ก็เป็นหนึ่งในสัญญาณของคนที่มีความคิดสร้างสรรค์เช่นกัน โอ้ขอบคุณพระเจ้า